12 พลังเพิ่มศักยภาพสู่ความสำเร็จ ในความเป็นจริง มนุษย์เรามีศักยภาพเยอะมาก แต่กลับไม่ได้นำศักยภาพที่มีอยู่มาใช้ได้อย่างเต็มที่ ในขณะที่เราทุกคนปรารถนาความสำเร็จในชีวิตที่มากขึ้น ความสุขที่มากขึ้น ความมั่งคั่งร่ำรวยที่เพิ่มขึ้น หรืออยากเห็นตัวเองมีความยอดเยี่ยมมากขึ้น อยากเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น หรือมีความฝันบางอย่างที่อยากทำแต่ไม่กล้าทำ วันนี้เราชวนมาปลุก 12 พลังเพิ่มศักยภาพสู่ความสำเร็จกันครับ ข้อ 1 พลังการตัดสินใจ การเลือกจะเปลี่ยนเข็มทิศชีวิตของคุณ วินาทีที่คุณตัดสินใจจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในตัวเอง เส้นทางชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปแล้ว ขณะที่บางคนเอาแต่คร่ำบ่นชีวิตของตัวเอง เจ็บปวดกับชะตากรรมที่กำลังเผชิญอยู่ โทษดวงชะตาฟ้าลิขิต โยนทุกสิ่งทุกอย่างไปนอกตัว หาเหตุผลมาอ้างไปเรื่อยๆ ว่าทำไมยังทำไม่ได้ ทำไมยังทำไม่สำเร็จ เสียใจ ผิดหวัง แล้วปล่อยให้ตัวเองหมดพลังลงไปเรื่อยๆ แต่ทางที่ดี สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกคือ ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างแน่วแน่ และปรับเข็มทิศชีวิตใหม่ ไม่มีใครรู้จักคุณได้ดีไปกว่าตัวคุณ มีแต่ตัวคุณเองเท่านั้น ที่จะเปลี่ยนตัวคุณและชีวิตของคุณได้ ลองคิดหรือจินตนาการภาพในอนาคตว่า ในอีก 3 ปี 5 ปี คุณจะเป็นอย่างไร คุณจะประสบความสำเร็จไหม คุณจะมีความสุขไหม คุณจะภาคภูมิใจในตัวเองไหม คนอื่นจะมองคุณและพูดถึงคุณว่าอย่างไร ข้อ 2 พลังความคิด ความเชื่อรากฐานสำคัญของความสำเร็จในชีวิตคุณ ความคิดและความเชื่อก่อให้เกิดอารมณ์ความรู้สึก อารมณ์ความรู้สึกก่อให้เกิดการกระทำ การกระทำก่อให้เกิดผลลัพธ์ รากที่แข็งแรงย่อมส่งผลให้ต้นไม้แข็งแรง สิ่งที่มองไม่เห็นสร้างสิ่งที่มองเห็น โลกภายในสร้างสรรค์โลกภายนอก ดังนั้นเพียงแค่เราเปลี่ยนความคิดที่อยู่ในสมองเรา ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนได้ในทันที เพราะฉะนั้น ต้องสร้างความเชื่อในตัวเองก่อนว่า ฉันทำได้ คุณจะสามารถทำงานด้วยความเชื่อมั่น จากนั้นจะสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ดี และยิ่งเชื่อว่าตัวเองทำได้ ยิ่งเพิ่มความมั่นใจในตัวเองและสร้างผลลัพธ์ได้ดียิ่งขึ้น ข้อ 3 พลังอารมณ์ ความรู้สึกเป็นตัวขับเคลื่อนการกระทำของคุณ คุณภาพชีวิตของคนเราคือคุณภาพอารมณ์ที่เรามีในแต่ละวัน ทุกคนทำอะไรก็ตาม เพื่อต้องการที่จะได้รับความรู้สึกอะไรบางอย่างใช่หรือไม่ บางคนประสบความสำเร็จก็จริง แต่เป็นคนไร้อารมณ์แห่งความสุข ความสนุกสนาน ขาดความชุ่มฉ่ำของชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตีความของเรา ทุกอารมณ์และความรู้สึกที่เรามี ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเป็นจริงที่ปรากฏ แต่มันขึ้นอยู่กับมุมมอง การให้ความหมายและการตีความของเราต่อสิ่งที่เกิดขึ้นต่างหาก ดังนั้นปัญหาหรืออุปสรรคที่พบเจอ อาจทำให้เราได้เรียนรู้ เติบโตและแข็งแกร่งมากขึ้น กับเศรษฐกิจที่ไม่ดี อาจทำให้เราเป็นคนรู้จักประหยัดอดออม รู้จักวางแผนการใช้เงินให้เกิดประโยชน์สูงสุด ถ้าเศรษฐกิจดีอยู่ เราอาจจะยังเป็นคนฟุ่มเฟือย ไม่รู้จักบริหารเงินก็ได้ ขอให้ฝึกอารมณ์ด้านบวกดังต่อไปนี้บ่อยๆ เช่น ความรัก ความเมตตา ความสุข ความเบิกบานใจ ความอิ่มเอมใจ ความสงบ ผ่อนคลาย ความสดใส ร่าเริง มีชีวิตชีวา ความสนุกสนาน ความกระตือรือร้น ความตื่นเต้น ความสงสัยใคร่รู้แบบเด็กๆ ความซาบซึ้งใจ และการระลึกคุณ ที่สำคัญ จะรู้สึกได้เลยว่า คุณสามารถมีความสุขได้ในทันทีที่คุณชื่นชมสิ่งที่คุณมี ไม่ใช่สิ่งที่คุณไม่มี ข้อ 4 พลังของการโฟกัส ความจดจ่อทำให้คุณพุ่งตรงสู่เป้าหมายอย่างรวดเร็ว ก่อนอื่นคุณต้องรู้ชัดก่อนว่า จุดหมายปลายทางของคุณอยู่ที่ไหน บางคนขยันต้นทางมาก เขามุ่งหน้าลงสู่ทิศใต้ แต่หวังว่าจะไปถึงเชียงใหม่ คุณต้องตอบตัวเองให้ได้ว่า คุณต้องการอะไรและทำไมคุณถึงต้องการสิ่งนั้น แล้ววางแผนกำหนดวิธีการ เพื่อทำเป้าหมายนั้นให้สำเร็จ วิธีการง่ายๆคือ เริ่มต้นลงมือทำ โดยโฟกัสไปที่จุดหมายปลายทาง และโฟกัสไปที่การทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนเสมอ โดยข้อแรก เขียนทุกอย่างที่จำเป็นต้องทำลงบนกระดาษ อย่าคิดในหัว ข้อ 2 เรียงลำดับความสำคัญก่อนหลัง A คือกิจกรรมที่สำคัญที่สุด ซึ่งทำให้ผลลัพธ์สูงสุด สร้างความแตกต่างมากที่สุด B คือ กิจกรรมที่สำคัญรองลงมา และข้อสุดท้ายลงมือทำตามลำดับความสำคัญ A1 A2 A3 ต่อไปแล้วไป B1 B2 B3 เป็นขั้นตอนไปตามลำดับ ข้อ 5 พลังของคำพูด โปรแกรมตัวคุณให้เป็นคนใหม่ คำพูดเป็นสิ่งที่มีพลังมาก โปรดระมัดระวังคำพูดของคุณให้ดี ถ้าคุณพูดบวกก็จะได้รับผลลัพธ์เป็นบวก ถ้าคุณพูดลบก็จะได้รับผลลัพธ์เป็นลบ เราสามารถโปรแกรมสมองและจิตใต้สำนึกของเราใหม่ด้วยวิธีการพูดบวกให้พลังกับตัวเอง ซึ่งจะทำให้คุณเข้าถึงศักยภาพอันยิ่งใหญ่ในตัวเอง ด้วยคำพูดของคุณนั่นแหละ ดังนั้นถ้าคุณอ่านสิ่งที่คุณเขียนทุกๆวัน และฝึกเป็นคนที่คุณอยากเป็นทุกๆวัน คุณจะสัมผัสกับความมหัศจรรย์ว่า คุณจะเปลี่ยนเป็นคนที่คุณอยากจะเป็นได้อย่างรวดเร็ว จนคุณคาดไม่ถึงเลย ข้อ 6 พลังของการใช้ท่าทางร่างกาย เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณ การเปลี่ยนท่าทางและการเคลื่อนไหวร่างกาย เป็นสิ่งที่ทรงพลังมากๆ แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่เข้าใจ และไม่ได้ใช้ประโยชน์จากร่างกายของตัวเองอย่างเต็มที่ การฝึกใช้ภาษากายที่ทรงพลัง จะนำความสำเร็จมาสู่ชีวิตคุณอย่างรวดเร็วมากกว่าเดิม ข้อ 7 พลังของจินตนาการกำหนดชีวิตในอนาคตของคุณ จินตนาการมีพลังอย่างมหาศาล สมองคนเราแยกแยะไม่ออกว่าอะไรเป็นความจริงและอะไรเป็นจินตนาการ ดังนั้นอยากเก่งอะไรให้ซ้อมจินตนาการ เคยมีคนทำการทดลองให้นักวิ่งมานั่งเก้าอี้ธรรมดาในห้อง แล้วให้จินตนาการเหมือนจริงว่ากำลังวิ่งอย่างรวดเร็วในสนาม ปรากฏว่าอัตราการเต้นของหัวใจถี่ขึ้น และความร้อนในตัวเพิ่มขึ้น มีเหงื่อออกตามแขนขาด้วย และยังมีอีกหลากหลายการทดลอง ซึ่งเขาสรุปได้ว่า สมองแยกไม่ออกว่าอะไรเป็นความจริง อะไรเป็นจินตนาการ ดังนั้นเราสามารถใช้พลังของการจินตนาการ เข้าไปกำหนดจิตใต้สำนึกให้ทำงานเองแบบอัตโนมัติได้ ข้อ 8 พลังของแรงดึงดูด ทุกอย่างจะง่ายขึ้นสำหรับคุณ สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะมีความใฝ่ฝัน หรือปรารถนาอะไร ขอให้รู้ว่าคุณสามารถมีสิ่งนั้นได้ เวลาที่คนเรามีความคิด หรือมีสภาวะอารมณ์ ความรู้สึกอะไรบางอย่าง เรากำลังปล่อยกระแสคลื่นออกไปในจักรวาล แล้วมันจะไปดึงดูดสิ่งที่เราคิด หรือรู้สึกเข้ามา ดังนั้นถ้าเราคิดเรื่องดีและเรื่องบวก ก็จะดึงดูดเรื่องดีเรื่องบวกเข้ามา เคล็ดลับการปรับคลื่นพลังงานให้เป็นบวก เช่น เวลาที่เจอเรื่องที่ทำให้รู้สึกไม่ดี ให้คิดเปรียบเทียบกับคนที่เขาได้รับอะไรแย่กว่า หรือพลิกความโชคร้ายให้กลายเป็นโชคดี โดยคิดว่า โชคดีที่เป็นแค่นี้ หรือโชคดีที่ไม่แย่ไปกว่านี้ ข้อ 9 พลังของแรงบันดาลใจ ยกระดับความชุ่มฉ่ำในชีวิตของคุณ บุคคลที่ยิ่งใหญ่ บุคคลที่เป็นตำนาน ล้วนใช้ชีวิตตามแรงบันดาลใจที่แท้จริงของตนเอง ทุกคนเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ และภารกิจบางอย่างที่ต้องทำบนโลกใบนี้ คุณต้องหาให้เจอว่ามันคืออะไร ถ้าคุณทำได้ตามแรงบันดาลใจของตนเอง คุณจะรักทุกเวลานาทีที่ผ่านไป คุณจะเห็นคุณค่าในตัวเอง และคุณจะตกหลุมรักชีวิตตัวเอง ข้อ 10 พลังของความดี จะดึงดูดผู้คนให้ช่วยเหลือคุณ เวลาที่เราเห็นใครสักคนที่เป็นคนดี เราจะรู้สึกเกรงใจ รัก ชื่นชม ศรัทธา อยากอยู่ใกล้ อยากช่วยเหลือ อยากให้การสนับสนุน เราต้องเข้าใจว่า เวลาที่ความคิดหรืออารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ดีเกิดขึ้น มันไม่ใช่ตัวตนที่ยิ่งใหญ่ของเรา มันเป็นด้านลบ ที่แสดงออกตัวมาโดยอัตโนมัติ ทุกครั้งที่มันปรากฏโฉมออกมา ให้เรามีสติเห็นว่าเกิดความคิดและความรู้สึกแบบนี้ขึ้น แล้วเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงให้เป็นด้านดีในทันที และเลือกสิ่งดีงามและจิตใจที่สูงกว่าเสมอ เช่น เลือกความรัก ความเมตตา แทนความโกรธ ความเกลียดชัง เลือกความเผื่อแผ่แบ่งปัน แทนการเก็บกักหรือเห็นแก่ตัว เลือกคิดเชิงบวก แทนคิดเชิงลบ ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจ คิด พูด และทำแต่สิ่งที่ดี นับจากนี้เป็นต้นไป แล้วความดีจะคุ้มครองชีวิตของเราเอง ข้อ 11 พลังของจิตวิญญาณที่สูงส่ง คุณจะได้พบความยิ่งใหญ่ในตัวเอง คนส่วนใหญ่คิดนั่น คิดนี่ อยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่ฟุ้งซ่านเรื่องไร้สาระ ก็มักวกวนคิดถึงแต่ปัญหา หรือเรื่องที่ทำให้หงุดหงิด รำคาญใจ ไม่พอใจ เสียใจ ผิดหวัง เรามักไม่มีสติ ที่จะเห็นความคิดของเราแล้วเปลี่ยนมันใหม่ เราไม่ฝึกที่จะพลิกวิธีคิด หรือปรับทัศนคติมุมมองของเราให้กลับไปเป็นบวก คนที่เครียด รู้สึกชีวิตยากลำบาก หนักและเหนื่อย ต้องต่อสู้ดิ้นรน เพราะไม่ค่อยได้ฝึกเข้าถึงความสงบภายในใจ ไม่เคยหยุด ไม่เคยพักความคิดของตัวเอง ดังนั้น พยายามลดกิจกรรมภายนอกลงบ้าง เพื่อมีเวลาสงบนิ่ง ฟังเสียงจากภายใน ข้อ 12 พลังของการลงมือทำ จะทำให้ทุกอย่างที่คุณปรารถนาเป็นความจริง การลงมือทำเท่านั้นที่จะเปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริง ซึ่งเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หากอยากสำเร็จ อย่าเสียเวลาไปกับความสงสัยตัวเอง ว่าฉันจะทำได้ไหม ฉันจะทำสำเร็จไหม มันจะยากไหม ขอเวลาเตรียมตัว ขอศึกษาให้ดีๆก่อน คนส่วนใหญ่อยากได้ผลลัพธ์ที่ปรารถนา แต่ไม่กล้าลงมือทำ ไม่ว่าคุณมีความใฝ่ฝันอะไร ขอให้กล้าลงมือทำ และใส่พลังความมุ่งมั่นตั้งใจ อย่างแน่วแน่เข้าไป อย่ายอมแพ้ต่อปัญหาและอุปสรรค และไม่ว่าคุณจะเดิน จะคลาน หรือจะวิ่ง ขออย่างเดียว คืออย่าหยุดเดินจนกว่าจะถึงเส้นชัย แล้วเมื่อนั้นความสำเร็จจะเป็นของคุณอย่างแน่นอนครับ